สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนบอล เชิญยิ้มแฉแบบคอมโบแฟนโชคไทรถแห่ทำแสบไม่แพ้กันวันที่ 29 กรกฎาคม 2565 บอล เชิญยิ้มนักแสดงตลกชื่อดังพร้อมค่ายโจ๊กเกอร์แฟมิลี่แถลงข่าวประกาศไม่รับคิวงานคู่กับโชค โชคมงคลจากค่ายไทรถแห่โดยระบุเหตุผลว่าไม่ขอทนพฤติกรรมของโชคและแฟนสาวของเขาที่ดังแล้วมีพฤติกรรมที่เปลี่ยนไปข้ามหัวผู้ใหญ่มีข้อแม้กับการทำงานจู้จี้จุกจิกหยุมหยิมงอแงในเรื่องไม่เป็นเรื่องเป็นปัญหาในการทำงานร่วมกันจนเป็นเหตุให้ต้องประกาศยุติการรับงานร่วมกันช่วงหนึ่งบอล เชิญยิ้มระบุว่าโชคไทรถแห่อยากยกเลิกสัญญาเพราะถูกเอาเปรียบจากค่ายที่ห้ามมีผู้จัดการส่วนตัวและรับงานเองส่วนเหตุผลที่ประกาศไม่รับงานคู่เนื่องจากช่วงก่อนที่โชคจะเลิกสัญญาได้มีโอกาสร่วมพูดคุยกันภายในวงของเขาซึ่งเป็นบรรยากาศที่คุกรุ่นไม่มีใครคุยกับเขาเลยผมจึงเข้าไปพูดคุยให้น้องอุ่นใจให้น้องหันมาก็ยังเจอเรารู้สึกเอ็นดูน้องคนนี้รู้สึกช็อกว่าทำไมคุณทำกับผมแบบนี้คุณเอาผมไปนินทาผมรู้สึกช็อกมากตอนนี้โชคไม่มีความน่ารักเหลืออยู่ซึ่งเหตุการณ์นี้ไม่ขอใช้คำว่าแทงข้างหลังแต่เป็นการฆ่ากันซึ่งหน้าด้านแฟนโชคไทรถแห่นั้นบอล เชิญยิ้มแฉแบบคอมโบแฟนโชคทำแสบไม่แพ้กันไม่รู้พูดอะไรไปแล้วบ้างทำตัวไม่น่ารักไม่มีมารยาทในการทำงานและเพื่อสงบข่าวลือที่แฟนของโชคเอาไปพูดเพราะไม่รู้พูดอะไรกับใครไปแล้วบ้างสิ่งที่แฟนโชคออกมาพูดทำให้บอลเสียหายจนลูกค้าเข้าใจผิดว่าบอลเลิกงานทำให้ต้องออกมาชี้แจงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบอลกล่าวอีกว่าทุกคนไม่ต้องฟังเราฝ่ายเดียวเราไม่ได้มาโจมตีไม่ใช่ผู้ใหญ่รังแกเด็กสิ่งที่เราโพสต์เราอยากให้ทุกคนเข้าใจว่ามีการวางมวยคือไม่ใช่เราเจอแบบนี้ผมเคยเจอเหตุการณ์นี้โดยที่รู้สึกว่าผมต้องบอกให้เข้าใจว่าผมเจออะไรมาบ้างแค่นั้นเองทุกสิ่งทุกอย่างที่ทำให้ไม่เคยหวังอะไรผมอยากให้คุณปรับเปลี่ยนความคิดเพราะวันนี้คุณจะไม่คุยกับผมไม่เดินมาหาผมหลังเวทีเหมือนเมื่อก่อนผมไม่เคยว่าไม่เป็นไรคุณไม่น่ารักเหมือนเมื่อก่อนไม่เป็นไรผมไปทำงานตามหน้าที่ผมสองคนต่างทำหน้าที่ตัวเองวันหนึ่งเราก็ต้องปล่อยเขาเดินไปไม่ได้ผูกมัดเราไม่มีปิดเส้นทางเดินของใครท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจาก tnews ขอบคุณครับ